จันทบุรี
เหรอชื่อสวนอะไร
สวนเคยจันทร์
นะฮะใครว่างนะครับก็แวะไปเที่ยวได้นะฮะแต่ช่วงนี้ก็คงจะไปไม่ได้นะแต่ว่าคุณชาคิดเขาอยู่ที่นั่นนะฮะวันนี้เขาก็ส่งของดีมาให้เรากินด้วยนะครับ เปิดยากเปิดยาก อ้าวมาแล้ว อันนี้พันธุ์อะไรอะชาคิดเอ้ย โอ้
เขามีเขียน
นี่นะฮะ โอ้เป็นไงเหนือใหญ่ไหม
ใหญ่
นะฮะ นะครับจับเลยนะไม่เจ็บนะนี่นะครับ พัน พร้อมบริโภคโอ้เอาขนาดพันอยู่ตรงนี้โอ้แล้วพลิกยังไงพูดเนี่ยเอาละครับพัน หมอนทอง นะครับอันนี้คือ17กว่านะฮะก็คือพันหมอนทองนะครับขอบคุณมากๆเป็นทุเรียนที่สมบูรณ์ น่ากินมาก แต่กินยังไม่ออกน่าจะรออีกวันหนึ่งนะครับขอบคุณชาคิดนะครับจากสวน
เคยจันทร์
เคยจันนะครับขอบคุณมากครับ